มี FaceTime ส่งเมลให้ฉัน และแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดู
กราบเรียนนะกับสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับผม อยู่กับ โทนี่นะกับช่องใหม่นะผม ถ้าใครเห็นผ่านหูผ่านตาไปก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยครับผมกับช่องใหม่นะฮะ คือช่องเก่าโดน โดนปิดกั้นแล้ว เปลี่ยนขอร้องให้ทาง YouTube นะเลิกปิดกั้นโทนี่สักทีโอ้โหทองทองแบบนี้นะผม จะให้มาปิดกั้นอยู่ได้ยังไงล่ะครับผมใช่ไหมอือหือดอกแรกนะฮะ เราจะไปสวยๆเลย ก็ สวัสดีทุกคนนะผม ก็โทนี่ยังอยู่ที่เดิมนะผม อยู่เพลงสองสองแปดนะฮะเพลงสองสองแปดอุ้ยอุ้ยเข้า scatter เออวันนี้มาดีไปเฮ้ย ก็ขอบอกคำเตือนไว้ก่อนนะครับผม ว่า คลิปนี้นะไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะผมอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหานะที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะผม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะฮะ โอเคครับผม ว่าไปนั่นนะฮะ เอาเป็นว่า ถ้าใครไม่มีตังก็ อย่ามาทางนี้เลยกันฮะ อันนี้มันสำหรับความสนุกสนานนะ ของคนนี้ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรนะ เอามาเล่นให้มันเพิ่มพูนงอกเงยนะ แต่ว่าการลงทุนทุกอย่างย่อมมีความเสี่ยงครับผม นะบางคนก็ ซื้อหวยนะโอ้สวย ผมซื้อหวยนะบางคนก็ซื้อหุ้นนะบางคนก็ซื้อคริปโตนะ ส่วนตัวนี้ก็ ก็ทำอย่างที่เห็นนะ เล่นเกมนะ นะ เล่นเกมการ์ดหมุนนะเล่นเกมการ์ดหมุนนะ หรือเรียกว่าเกมการ์ดร่วงนะเกมแบบนี้ครับเกมดอกไม้ร่วงนะ เป็นเกม เป็นเตอร์ติดนะผม พูดอะไรไปเรื่อยนะ เอาเราพูดไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยว โดนตรวจจับมาเดี๋ยวแย่อีกนะ ก็มาทดลองกันครับอยู่กับช่องใหม่กันนะ เฮงสองสองแปดนะผม สมัครฟรีนะครับกิจกรรมเพียบนะฮะ ติดตามกันได้นะ แล้วมีเทเลแกรมนะผม นู่นในไลน์หรืออะไรในไลน์ไม่ต้องไปทักในไลน์ส่วนมากนะผมหรือแค่ขอเขาว่าแบบเทเลแกรมเข้าทางไหนหรืออะไรยังไงก็ เดี๋ยวทางน้องๆแอดมินทุกคนนะแอดมินก็จะ บอกเพื่อนๆพี่ๆเองนะผมว่าเข้ามาอยู่กันทางไหนนะผม แม้กระทั่งสอบถามปัญหาหรืออะไรต่างๆนะผม เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเรานี่อยู่กันเป็นร้อยๆพันๆนะ ลุมกันทั้งตอบคำถามทั้งลุมแกล้งทั้งลุมอะไรนู่นนี่นะ ไม่เหงาแน่นอนนะ โอ้อ้าวมาอีกแล้ววะ อ่ามาดูดิ ไปครับผม เมื่อกี้แพร่มเยอะไปหน่อยนะผม มา มันต้องมาแล้วล่ะ ปุ๊บปุ๊บ ยังเป็นตัวถูกลงอยู่นะครับผม ยังไม่มีนะช่วงแรกเหมือนเมื่อกี้มันมีตัวสีทองลงมาแล้วนะครับโอเคนี่มาแล้วมาแล้ว คูณสิบไปแล้วครับเพื่อน คูณสิบไปแล้ว อย่างไรดี อันนี้คูณสิบไปแล้ว โหหมดว่ะ โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โห โอ้โหเขาตึง นี่ตึงเกินยังไงก็ได้พันหนึ่งนะครับ โอ้ช้าไปว่ะมันว่ะขอแบบแป๊บเดียวหมดเลยแล้วกันนะครับ ทุนมาแค่นี้เออทุนมาหมื่นนะ ได้มาได้มาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับได้มาเท่าหนึ่ง จัดไปให้หมดครับผม อย่าไปเหลือนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ เก็บสำหรับเพื่อนๆที่ทักเข้ามาตอนนี้นะผมก็ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากเลยฮะที่อยู่ด้วยกันตอนกลางคืนนะฮะ โอ้ยสวยนะเมื่อกี้นี้ครับ พอดีก้มหน้าหันไปมองนี่คลาดสายตาไม่ได้เลยนะผม คลาดสายตาไปเจอมาเมื่อกี้โอ้โหชุดใหญ่เลยนะผมสามหมื่นกว่านะ โอ้ชมพูมาดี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  หรือช่วงนี้แตกนอกมันดีกว่า อุ๊ย เข้าอีกแล้ว แต่ก็สเต็ปเดิมครับผม อย่างที่เรารู้กันนะเสาถ้ำนะ น้ำเข้าฟรีไม่ค่อยจ่ายแล้วช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็จ่ายน้อยมากครับ อาจจะจ่ายแบบอาจจะมาเท่าทุนนะ หรืออะไรอย่างงี้นะ แต่เราก็ไม่กลัวครับผม ความไวเป็นเรื่องของปีศาจนะทุกคนนะ แล้วก็รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะ นิ่งไว้เพื่อน นิ่งไว้เหลือแค่สาม โอ้ได้มาทั้งได้สิบมาแล้วผม แย่จัดๆนะฮะ โอ้ โอ้ ผมมีเพื่อนถามมาว่าผมว่าเว็บที่ที่ไหนนะครับผม ลิงก์ลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะผมบางทีผมอาจจะไม่ได้ใส่ไว้ในช่อง ช่องแชทเหมือนเดิมแล้วนะครับผมเพราะว่า มีคนแอบอ้างเราเยอะนะครับผม ของโทนี่อยู่ที่เฮงสองสองแปดเท่านั้นนะครับผม หรือเม้นมาถามได้ครับผม ยังไม่รู้เม้นมาถามได้ผมตอบเป็นคนๆไปดีกว่าครับ ช่วงนี้มันเหมือนจะเป็นบอทเยอะหรืออะไรเยอะนะฮะ บอทยิงมาทีนี่หลายคนนะ ไม่เป็นไรฮะ เฮ้ย นอกแหละเอานอกแหละอุ้ยทองมานะครับ ขอแบบว่า ขอสุดไม้ไปอ่ะสิบทีไป สุดไม้ครับลองดูนะครับยังไงแล้วก็กำไรแล้วนะครับ อีแป๊บเดียวหมด เอาสามสิบทีไป อือ ไม่ขึ้นเลยว่ะเฮ้ย ไม่ขึ้นเลยว่ะเฮ้ย เออเฮ้ยเริ่มมาว่ะเริ่มมาว่ะ โอ้โห พอเลย พอแล้ว พอแล้วโอ้โหชุดใหญ่ คอมโบนรกจัดนะ ติด scatter ป่าวะ หรือว่าติด scatter สองตัวนะครับ เอมาไหมเอมาได้อีกโอ้โห อิ่มอิ่มสิบสองสิบคูสิบสามเพื่อน แตกนอกแต่รอบเละเทะนะผม สี่แสนเจ็ด โอเคครับเลิกเลยครับพอเลยนะครับผมเราไปเจอกันในเกมต่อไปนะผมเดี๋ยวคุยพิมพ์คุยกันมาได้นะว่าเกมอะไรนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ